ชาวพิจิกค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สาม มกราคม คุณได้ไพ่สี่ถ้วยกลับหัวนะคะ เขาได้สามคทากลับหัวเช่นเดียวกัน เอ่อ คนมีคู่นะคะ วันนี้อาจจะไม่มีเวลาให้กับความรักเลย เพราะว่าจะมีเรื่องที่ต้องแก้ไขนะคะ เป็นเรื่องส่วนตัว จะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ส่วนแฟนได้สามคทากลับหัวเช่นเดียวกันวุ่นวายนะคะ วันนี้มีความไม่แน่ไม่นอนเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าสามคทาที่กลับหัวเนี่ย ในแง่ดีก็หมายถึงการปล่อยวางนะคะ การไม่คาดหวังมากจนเกินไป ถ้าในเชิงความสัมพันธ์ก็จะดีมากนะคะ มีโอกาสจะคืนดีกันเร็วๆนี้นะคะ engagement แล้วก็ if you believe ถ้าคุณยังมีความเชื่อมั่นอยู่ในความรักนี้ก็ไปต่อได้นะ ส่วนคนโสดสนิทในวันนี้นะคะ ยังไม่แนะนำนะคะ ให้หาคู่เพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะคะ วันนี้ชีวิตจะค่อนข้างวุ่นวาย ดังนั้นรอให้พลังงานดีกว่านี้ก่อนนะคะ แต่จักรวาลอยากให้คุณคิดบวกนะคะ ถ้าคุณมีความเชื่อมั่นน่ะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะมีคนที่ใช่เข้ามาเองนะคะ